แบ่งให้เขาไป นี่ไปเพราะว่า
แม้จะพยายามสร้างโรงเรือนเพื่อเลี้ยงไก่และเพาะพันธุ์กล้าไม้ขาย แต่ชาญอยู่เกาะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ก็ไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่หวัง เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนวัยนี้จะหางานหรืออาชีพใหม่ ล่าสุดเพิ่งได้งานเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชน แต่ค่าจ้างก็เท่ากับเด็กจบใหม่ ไม่พอกับภาระหนี้สินที่กู้ยืมในช่วงรับราชการ เขาเป็นผอ.โรงเรียนคนแรกที่ถูกไล่ออก หลังปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตสนามฟุตซอล และมีข้าราชการครูอีกหลายคนที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน และพยายามต่อสู้เพื่อขอความเป็นธรรม
ดังนั้นการใช้ชีวิตมันจึงเปลี่ยนไปแบบ คือกระทบไปเลย นะครับ ซึ่งสิ้นเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแรกที่ผมกระทบมากที่สุด ทำไมกระทบมากที่สุดก็คือ แม่บ้านไม่มีเงิน support พอแล้ว มันขาดอยู่บางส่วนประมาณหมื่นกว่าบาท ที่จะเพียงพอให้สำหรับผมใช้หนี้
เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่คณะครูและประชาชนจากหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมตัวในนามชมรมพิทักษ์ระบบคุณธรรมและสิทธิครู จังหวัดนครราชสีมา เพื่อแสดงจุดยืนเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรี ให้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาคดีทุจริตสนามฟุตซอล จุดยืนของชมรมต้องการเปิดเผยข้อมูลการทุจริตโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลต่อสังคมโดยอ้างว่านี่คือการทุจริตระดับนโยบาย มีการสั่งการจากเบื้องบนที่ผู้บริหารโรงเรียนและครู คือผู้ที่ถูกล่อลวงให้กระทำผิด จึงเรียกร้องให้มีการทบทวนคำสั่งไล่ออกจากราชการ และทบทวนมติชี้มูลความผิดของปปช.
เราก็ส่งหลักฐานเอกสารหลักฐานใหม่ไปให้ผู้บังคับบัญชาเพื่อที่จะส่งให้ปปช.ทบทวนก็ถือว่า ขอความอนุเคราะห์จากท่านปปช.นะครับช่วยทบทวนให้พวกเราด้วยว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเจตนาหรือไม่มีทุจริตแม้แต่นิดเดียวประเด็นที่สองนั้นเรา ผู้บังคับบัญชาของเรานั้นได้ ทำหนังสือหารือไปยังกฤษฎีกาในการตีความว่าถ้าปปช.สอบสวนเกิน3 ปีแล้วไม่สามารถดำเนินการทางวินัยได้แต่ดำเนินการทางอาญาได้ครับ
คดีทุจริตสนามฟุตซอลของโรงเรียน 385 แห่ง เกิดขึ้นในปี 2555 ปัจจุบันสนามฟุตซอลแทบทุกแห่งมีสภาพอย่างที่เห็น ส่วนแผ่นยางรองพื้นถูกรื้อนำมาเก็บที่ห้องเก็บของ หลังตรวจพบว่าไม่ได้มาตรฐาน และราคาสูงกว่าท้องตลาดกว่า 10 เท่า ก่อนหน้านี้ปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตสนามฟุตซอลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดแรก โดยกล่าวหาว่ามีนักการเมืองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งบริษัทเอกชน ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการสำนักงาน มีครูที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างบริษัทเอกชนกับโรงเรียน รวมทั้งหมด 123 คนไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน